สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ทรงอนุภาพ keyword ประจำวันในวันนี้นะคะ เรามาดูว่าอะไรที่ทรงอนุภาพที่สุดในตัวของคุณนะคะ ก่อนอื่น คนที่สนใจนะคะ นี่เห็นไหม ขึ้นรุ้งแบบสวยมากๆ เป็นฟลูออไรต์นะคะ อันนี้ฟลูออไรต์สีทอง Yellow Fluorite เหมือนมีเมืองมหัศจรรย์อยู่ในนี้เลย เนี่ย ถ้าคุณเห็นของจริงแล้วคุณจะชอบเห็นไหม เขาจะแบบมีเหลือบรุ้งสวยมากอะ่ะ เป็นหินที่แบบทรงพลังนะ จริงๆจะว่าไปแล้วว่าหินฟลูออไรต์อ่ะ เป็นหินที่มีเสน่ห์ เป็นหินที่มีเวทมนต์ ความพิเศษคือทำให้เราแบบจิตใจมันมันเบาสบาย มันมันสว่าง มันใส เหมือนมันตื่นอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ Yellow Fluorite นะคะ แล้วก็ฟลูออไรต์เหมือนกันนะคะ อันนี้จะออกสีเขียวแล้วก็ติดสีม่วงด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเหลือบรุ้งเหมือนกันทุกอันเลย เรียกได้ว่านี่รุ้งนี้จะเป็นแบบออกเป็นสามเหลี่ยมเนาะ เอาเป็นสามเหลี่ยม เป็นเหมือนการตื่นรู้เลย สัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมเนี่ยสวยมากๆ สวยมากๆนะคะ แล้วก็นี้ฟลูออไรต์ก็เหมือนกัน ก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้ก็นี่เห็นไหม คุณเห็นไหม สวยอะมีเสน่ห์ แล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนที่ของอะมาถึงแม่หมอ แม่หมอจะแบบเคลียร์พลังงานก่อนเนาะหลายๆวันเลย ชุดเนี้ย เซตเนี้ยเขาทำให้แม่หมอมีความสงบมากๆอะแล้วรู้สึกแบบมันมันเบาสบายอะทั้งหมดเลยอะมันคือพอเรารู้พอเราสัมผัสพลังงานนั้นได้คือเหมือนจะเราจะโดนบังคับให้ให้สงบโดนบังคับให้แบบอยู่กับตัวเองโดยที่โดยที่เราไม่รู้ตัวเป็นประมาณนั้นนะเป็นพลังงานของหินนะคะเป็นพลังงานที่ที่ดีมากๆนะคะก้อนละนะก้อนละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทตามหาเจ้าของอยู่นะคะสามชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะมาแล้วมาดูกันนะคะว่าพลังงานในวันนี้ของคุณเป็นแบบไหนนะคะแม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณผ่านไพ่ Oracle หนึ่งใบแล้วกันก่อนนะคะผ่านไพ่ Oracle สำหรับนี้หนึ่งใบก่อนนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบแม่หมอขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะถึงเวลาที่ต้องปลดปล่อยพลังงานของคุณในตอนนี้คุณคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องปล่อยของละ <laughs> คุณจะต้องแบบเอาของดีออกมาคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เรียกได้ว่าพลังงานของคุณมันถูกถ่ายทอดออกไปสิ่งที่เป็น power ในตัวของคุณถูกถ่ายทอดออกไปนี่คือพลังงานของคุณข้างต้นนะคะถึงเวลาแล้วที่จะต้องปลดปล่อย time to let go จะต้องปลดปล่อยพลังงานออกจะต้องปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกเลือกที่จะปลดปล่อยเลือกที่จะมีบางอย่างเข้ามาในชีวิตเลือกที่จะมีสิ่งใดที่เข้ามาในชีวิตของคุณเลือกที่จะชัดเจนชีวิตตัวเองให้มากๆมาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ วันนี้ไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรกับคุณ สิ่งที่ทรงพลัง ทรงอานุภาพ มันมีคำนี้มาใน keyword ของคุณนะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ แล้วก็สิบเหรียญคุณ เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ ขออนุญาต ขออนุญาตอ่ะ โอ้ พลังงานดีมากเลยคุณ ทรงอานุภาพในเรื่องความมั่งคั่งอ่ะ อืม ทรงอานุภาพพลังงานแบบเต็ม ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็สามดาบ สามดาบมา ขึ้นมาเพื่อ <laughs> ขึ้นมาเพื่อให้แม่หมอรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ Six of Cups แล้วก็สองไม้เท้า สองไม้เท้า สองไม้เท้า เสือภูเขา สิ่งที่ทรงพลังทรงอานุภาพในตัวคุณในตอนนี้นะ มันคือความเติมเต็ม มันคือคุณค่า คุณรู้ไหมว่าตัวเองมีค่ามาก คุณรู้ไหมว่าตัวเอง เรียกได้ว่ามันมีความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นเหมือนทองอะ คุณเป็นเหมือนของที่มีมูลค่าที่หายาก แต่ทำไมสามดาบขึ้นมาบอกกับแม่หมอว่าคุณเสียใจกับบางเรื่อง จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า เกิดปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจ จนคุณซึมซับกับสิ่งนั้นไปจนคล้ายๆว่ามันมันกลบเกลื่อน ความมีค่าในตัวเองไปเลยอะ ใครที่ทำให้คุณเสียใจ เหตุการณ์ใดที่ทำให้คุณเสียใจ มันไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องไปคล้อยตามเหตุการณ์นั้น แม่หมอเหมือนจะพูดง่าย เพราะแม่หมอไม่ไม่รู้นี่ว่าพวกคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนเสียใจแค่ไหนใช่ไหม คุณอาจจะคิดอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วอะเพียงแค่คุณออกมาจากภวังค์ตรงนั้นได้ คุณก็จะเห็นตัวเองมีค่ามากแล้ว บางคนอาจจะต้องใช้เวลา แต่อย่าให้มันนานเกินไป บางคนปล่อยให้เวลาการด้อยค่าตัวเองกัดกินตัวเองซะจนลืมความเป็นตัวเองไปเลย คุณเข้มแข็ง คุณอดทน คุณมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มากกว่าที่ใครเขาจะมากำหนดตัวคุณ สิ่งที่ทรงพลังที่สุด ทรงอานุภาพที่สุดก็คือจิตใจของคุณ มันก็คือคุณค่าในตัวคุณ คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบคุณค่าของคุณกับใครเลย เพราะโลกใบนี้มีคุณคนเดียว ดังนั้นการเปรียบเทียบคุณค่าของคุณกับคนอื่นไม่ได้ คุณมีคนเดียว คุณมีคุณค่าที่สุดบนโลกมนุษย์ใบนี้ คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองแบบนั้น ความเสียใจใดจะไม่เกิดขึ้น สิ่งหรือเหตุการณ์ใดที่ทำให้คุณร้องไห้เสียน้ำตาจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณจับสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มันทรงอานุภาพที่สุดของตัวคุณไว้ให้แน่น อย่าปล่อยให้อะไรก็ตามที่มันไม่คู่ควรกับคุณน่ะ เข้ามาตัดสินหรือเข้ามาทำให้จิตใจของคุณมันหดหู่และเศร้าสร้อย ไม่มีเหตุผลใดๆเลยในโลกใบนี้ที่จะทำให้คุณเศร้า ที่จะทำให้คุณเสียใจ จงเชื่อใจตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวเอง และจงศรัทธาสิ่งที่ทรงอานุภาพที่สุดในตัวของคุณ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณรู้ คุณรู้ว่าคุณผ่านอะไรมา คุณรู้ว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหน คุณรู้ว่าคุณเป็นบุคคลที่หายากมากขนาดไหน ใครจะมาอดทนเรื่องต่างๆเท่าคุณเป็นไปได้ไม่มีแล้ว คุณรู้สึกแบบนั้นในวงโคจรรอบตัวของคุณ ในเอ่อสังคมรอบตัวของคุณ คุณอดทนที่สุดแล้ว อยู่ในสภาวะที่คนอื่นอยู่ยาก แต่คุณก็อยู่ได้ นี่จับเอาสิ่งที่มันทรงอานุภาพตรงนี้มาใช้ อย่าให้ความเสียใจมาบั่นทอน ความเสียใจของคุณมันคืออดีต บางคนเสียใจมากๆ ก็รู้สึกว่าฉันอยากมีความรู้สึกดีๆกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ฉันอยากมีชีวิตแบบเดิมกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง คุณไม่ต้องรอ นี่คือสิ่งใหม่ๆ ความสุขของคุณแบบเดิมมันหายไป ก็จงอย่าหยิบจับหรือโหยหาความสุขแบบเดิม คุณจะต้องมีความสุขแบบใหม่อยู่เสมอๆ เหมือนผลไม้อะ สดใหม่มันเป็นอะไรที่น่ารับประทาน คุณเองก็เช่นกัน คุณจะต้องเป็นผลไม้ที่สดใหม่เสมอ เราจะไม่ใช่ผลไม้ที่เคยหวานมาก่อน เราจะเป็นผลไม้ที่เป็นเวอร์ชั่นที่หวานตลอดเวลา หวานในเวอร์ชั่นปัจจุบัน อร่อยในเวอร์ชั่นปัจจุบัน นั่นคือชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งที่ทรงอานุภาพที่สุดที่คุณจะต้องหยิบจับ เอามาใช้เพื่อการเติบโต เพื่อการเติบโตสองไม้เท้าอ่ะ แม่หมอเห็นคนที่กำลังจะมั่งคั่งกำลังจะเติบโต ทั้งการงานการเงิน ชีวิตของคุณทางกายภาพบนโลกมนุษย์ใบนี้จะประสบความสำเร็จ อู้พลัง พลังงานดีมาก พลังงานดีมากดูซิ ใบนี้ร่วงมา Seven of Pentacles เห็นไหม มีแต่ไพ่เหรียญนะ มีแต่ไพ่ความมั่นคงอะ มีแต่ไพ่ความมั่นคง The Devil The Devil เธอ เธอจะมาทำลายความมั่นคงของเพื่อนแม่หมอไม่ได้นะ The Hermit แล้วก็ Strength เห็นไหมอ่ะ Devil มาก็สู้ไม่ได้หรอกคุณ เชื่อแม่หมอนี่ Devil มาก็สู้ไม่ได้ แล้วก็สี่เหรียญ ความมั่นคงแบบจัดเต็มมากๆ จัดเต็ม ขอให้พลังงานนี้จงสถิตอยู่ที่ตัวคุณ ขอสิ่งที่ทรงอานุภาพนี้อยู่ที่ตัวคุณไปตลอด ในการใช้กายนี้ในปัจจุบัน ในมิตินี้ Devil เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราทุกคน แล้วก็เป็นส่วนที่เรียกได้ว่ามันเอาออกไม่ได้ เพราะมันอยู่ที่กายมนุษย์ แต่เราคุมมันได้ เราคุม Devil ได้ เราอย่าให้มันใหญ่ เราอย่าให้มันเป็นนายเรา เราต้องเป็นนาย Devil คุณเป็นนาย Devil ได้ เพราะคุณเข้มแข็ง สิ่งที่ทรงอานุภาพที่สุด ทรงพลังที่สุดในตัวของคุณมันมีเยอะมากๆ คุณเติมเต็ม แล้วทรงพลังทรงอานุภาพมากๆวันนี้ เพราะอะไร เพราะว่าไพ่ Strength ไพ่ The Hermit ออกมาบอกว่าคน คนแบบคุณน่ะหายาก คนแบบคุณน่ะไม่ยุ่งกับใคร คนแบบคุณน่ะ คือพูดง่ายๆว่า อย่าวอแว อย่าตอแย อย่า คล้ายๆว่า อย่ามาเจาะแจ๊ะ เออ อะไรที่เจาะแจ๊ะไม่ต้องเลย มา ไม่ต้องมาอะไรแบบนี้ คุณตัดทิ้ง คุณตัดทิ้งได้ง่ายมากๆ แต่ในตอนนี้ภวังค์ที่คุณ ที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ภวังค์อะไรบางอย่างที่เป็นสามดาบแล้วเป็น Devil อ่ะ มันเกิดขึ้นกับคุณชั่วคราว คุณย้อนเวลากลับไปมองที่แม่หมอบอกไปว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจอแจอะไรกับใครอ่ะ ไม่ค่อยชอบแบบข้องแวะอะไรที่มันไร้สาระ นั่นแหละ คุณจงใช้จุดนั้นน่ะ ไอ้เรื่องเนี้ย แม้กระทั่งเรื่องคนในครอบครัว แม้กระทั่งคนรัก แม้กระทั่งเพื่อนที่สนิท หรืออะไรก็ตามนะ ถ้าจ้อแจ๊มากๆ ทำให้ตัวคุณมีความเสียใจ ทำให้ตัวคุณตกโฟเนี่ย ก็ตัดทิ้งซะ แม่หมอไม่ได้ให้คุณตัดคนพวกนั้นทิ้ง ให้คุณตัดสถานการณ์เหล่านั้นทิ้งซะไม่ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในภวังค์พะวงอะไรแบบนั้น คุณกำลังจะได้มั่นคง คุณกำลังจะได้ลงหลักปักฐาน คุณกำลังจะได้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บนโลกมนุษย์ใบนี้ คุณต้องการ พวกเราทุกคนต้องการ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราต้องการความมั่นคง ไม่ว่าเราจะเชื่ออะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะอยู่ในสิ่งใดความเชื่อใดก็ตาม เราต้องการความมั่นคง อย่างน้อยความมั่นคงทางจิตใจการเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆ เพราะเราลงมาแล้ว อย่างน้อยเราหนีไม่พ้นที่เราจะต้องเผชิญหน้าความท้าทายต่างๆ บนโลกมนุษย์ใบนี้ พวกเราทุกคนต้องการความมั่นคงทางด้านจิตใจ ต้องการสิ่งที่เรียกได้ว่า เอ่อ เป็นอาวุธอ่ะ อืม เป็นอาวุธที่ เอาเปรียบเทียบได้กับเสื้อเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะ เสื้อเกราะที่ไม่ว่าจะเป็นอาวุธใดก็ทำลายไม่ได้อ่ะ พวกเราทุกคนต้องการแบบนั้นและคุณจะได้ คุณกำลังจะได้แบบนั้น คุณต้องมั่นใจนะว่าคุณน่ะ ทรงพลังที่สุดแล้ว ทรงอานุภาพที่สุดแล้วคือสติปัญญาความสามารถความอดทน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องทนกับเรื่องที่ที่ไม่จำเป็นไม่ใช่ เรื่องที่ไม่จำเป็นคุณไม่ต้องไปทนคุณตัดออก แต่เรื่องความท้าทายบางอย่างที่มันจำเป็นกับชีวิตของคุณคุณเรียนรู้แล้วก็อดทนกับสิ่งนั้นเพื่อให้ ได้ลิ้มรสความ สวยงามเพื่อที่จะให้ลิ้มรส รสชาติชีวิตที่มัน อร่อยอร่อยแล้วมัน มันเลอค่า มันก็ต้องผ่านกระบวนการ ก่อนเราไม่เราไม่ได้เป็นคนที่ทรงอานุภาพทรงพลังที่สุด จากการที่ไม่มีอะไรเลยจากการที่เกิดมาปุ๊บกระโดดลงมานั่งบนโลกมนุษย์ใบนี้โอ้ทรงอานุภาพทรงพลังฉันทำได้แล้วไม่ใช่คุณจะต้องผ่านกระบวนการ ทุกอย่างเลยผ่านกระบวนการการ อดทนผ่านกระบวนการการเอ่อ วิริยะอุตสาหะมานะอดทนทุกอย่างอะประมาณเนี้ย ไม่ ไม่เสียไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่าหลังจากนี้ต่อไปชีวิตของคุณไม่เสียเปล่าคุณจะได้มีความมั่นคงแหละถ้าใครอยากที่จะอยู่ในจุดที่แบบเออมีบ้านมีรถมี เคหสถาน <laughs> อะไรก็ตามที่เรียกได้ว่าเป็นความสบายใจของคุณน่ะได้สร้างความมั่นคงเพื่อที่จะไปต่อละฉันต้องการที่จะพัฒนาจิตวิญญาณและคือถ้าบางคนบางท่านนะรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันต้องหมดหนี้หมดสินก่อนเดี๋ยวฉันจะต้องเคลียร์ปัญหาตรงนั้นตรงนี้ก่อนเนี่ยถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เคลียร์ มันมันถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆเพราะคุณได้เริ่มที่จะแบบว่าฉันอยากที่จะหมดปัญหาตรงนี้แล้วก็หาวิธีการที่จะหมดปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้วและตอนนี้มันอยู่ที่ความมั่นคงคุณไม่ต้องกลัวอะไรละนะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยชีวิตจะกลับไปเป็นแบบเดิมหรือเปล่าชีวิตจะไปอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ต้องกลัวให้คุณเดินหน้าต่อเต็มกำลังเลย ประมาณนั้นเลยให้คุณเดินหน้าต่อเต็มกำลังเลยไม่ต้องกลัว คุณกำลังถูกเกื้อหนุน ช่วงเวลาที่สำคัญของคุณอะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณสามารถเนรมิตอะไรได้หลายๆอย่างเลย Seven of Cups โอ้หลายอย่างจริง คุณสามารถที่จะโฟกัสสิ่งต่างๆได้เลยไล่ระดับไปเลยว่าตอนนี้คุณอยากทำอะไรอะทำไปทีละอย่างทีละอย่างโฟกัสไปทีละอย่างเก็บแต้มไปทีทีละ ทีละแต้มทีละแต้มไปเลย แต่อย่าเพิ่งว่ามีอะไรทำหลายๆอย่างแต่ว่าไม่ได้ทำนั่งดูเฉยๆนั่งคิดเฉยๆอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะ เราต้องคิดมี mindset ที่ดีแล้วก็ action action ทำ เอ่อแปดถ้วยแปดถ้วยอะไรที่มันไม่โอเคออกไปนะออกไปจากเอ่อจุดนั้นเลยไม่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องไปวนอยู่กับตรงนั้นนะคะ Six of Pentacles เนี่ยคุณได้รับการช่วยเหลือและ support จากสิ่งที่ ที่ ที่ดีที่สุดอะสิ่งที่สอดคล้องกับคุณที่สุดอะ คุณนับถืออะไรแม่หมอเชื่อได้ว่าไม่ว่าคุณจะนับถืออะไรอะเทพองค์ไหนก็ตามอะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือพลังงานที่มหาศาลมากๆจากจักรวาลพลังงานที่ เหล่าเทพต่างๆพลังงานที่สูงส่งต่างๆก็ยังสถิตอยู่ณจักรวาลแห่งนั้นโหคุณมีอะไรที่เป็นอันนั้นมากๆอะ แม่หมอจะพูดยังไงอะวันนี้แม่หมอเห็นถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ที่จะคอย support คุณอะที่จะคอยหนุนหลังคุณที่จะคอยเกื้อหนุนให้คุณได้อยู่ในจุดที่มีความมั่นคงให้อยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของคุณ คุณเป็นดั่งทหารกล้าคุณเป็นดั่งนักรบคุณเป็น คุณเป็นดัง คนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วางใจ เบื้องบนไว้วางใจ เขาไว้วางใจให้คุณลงมาเขาไว้วางใจให้คุณใช้ชีวิตเขาไว้วางใจให้คุณอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ ดังนั้นสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคุณจะต้องไว้วางใจตัวเองด้วยอย่าเบื่ออย่าเซ็ง อะไรก็เป็นแบบนี้เหรอ แพ้ต่อกิเลสเบื่อแล้วไม่เอาแล้วจิตวิญญาณไม่เอาแล้วพัฒนาตัวเองไม่เอาแล้วพ่ายแพ้ต่อกิเลสแบบนั้น ท่านไม่อยากเห็นคุณเป็นแบบนั้นเพราะถ้าเกิดคุณเป็นแบบนั้นจริงๆเดี๋ยวคุณก็ฮึดขึ้นมาอีก เดี๋ยวพลังหรือ power ของคุณมันก็ขึ้นมาอีกคุณไม่เคยแพ้ถึงคุณจะรู้สึกท้อถึงคุณจะรู้สึกแพ้บางชั่วขณะว่าไม่เอาแล้วโยนทุกอย่างทิ้งหมดโยนองค์ความรู้โยนทุกอย่างที่คุณพยายามบ่มเพาะมันมาทิ้งหมด แต่คุณเชื่อเถอะเพียงแค่ข้ามคืนหรือแม้ไม่ไม่ถึงชั่วโมงคุณก็ไปเก็บเอาองค์ความรู้นั้นไปเก็บเอาความรู้สึกนั้นคืนมาเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ใช่ มันแค่ชั่วคราวให้คอยสังเกตตัวเองนะ ให้รู้ไว้เลยวันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะเอามาบอกกับคุณเนี่ยคือเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เขาคอย support ที่คอยเขาคอยหนุนหลังคุณอยู่เขาทรงพลังมากๆเช่นเดียวกันกับคุณให้คุณมีความมั่นใจแบบนั้นให้คุณมีความเชื่อมั่นแบบนั้นฉันเป็นตัวแทน ฉันเป็นตัวแทนในการลงมาบนโลกมนุษย์ใบนี้ไม่ว่าคุณจะมีภารกิจอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะมาเพื่อเป็นใครใดๆก็ตามแต่พวกคุณทุกคนมีภารกิจที่จะต้องทำเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นคนที่มีหน้าที่หล่อเลี้ยงตัวเองหล่อเลี้ยงครอบครัวหรือใดๆก็ตามนั่นก็คือภารกิจ และมันมีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในหน้าที่ของพวกคุณไม่ใช่ว่าคำภาระคำว่าภารกิจมันจะแตกต่างจากบุคคลอื่นอย่าเหนื่อยหน่ายกับคำว่าภารกิจแม่หมอบอกเสมอภารกิจของเราบางทีเราเป็นคุณแม่เนี่ยทั้งชีวิตเลี้ยงลูกนี่ก็คือภารกิจของเราเราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็คือภารกิจของเราภารกิจของเราก็จะต้องทำภารกิจของตัวเองให้ดีที่สุดเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำแบบนั้นเพราะว่าภารกิจก็คือสิ่งที่คุณทำทุกวันโดยที่คุณไม่เบื่อสิ่งที่คุณทำทุกวันโดยที่คุณทิ้งมันไม่ได้นั่นแหละเขาเรียกว่าภารกิจในการลงมาเกิด ไม่ใช่ว่าคุณเป็นภารกิจคุณจะต้องไปช่วยเหลือผู้คนมากมายจะต้องไม่ใช่บางคนเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลคุณก็ได้ช่วยเหลือทุกๆวันอยู่แล้ว บางคนเป็นลูกคุณได้ช่วยเหลือ คุณพ่อคุณแม่ คุณได้คอย support คุณพ่อคุณแม่ คุณได้คอยดูแลปฏิบัติ วันไหนล่ะที่คุณท้อใจคุณไม่อยากทำอ่ะ คุณก็หนีเขาไม่ได้ เพราะไม่ใช่ว่าหนีไม่ได้ด้วยเรื่องอะไรนะ คุณไม่ คุณไม่ได้อยากจะหนี แต่คุณแค่รู้สึกเหนื่อยกับภารกิจ คุณแค่รู้สึกเหนื่อยกับงานที่ทำเท่านั้นเอง มันเป็นแค่ของชั่วคราวที่ความเบื่อ อย่าให้กิเลสส่วนนี้มันมาครอบงำ ทำให้คุณไม่งอกงาม งอกเงยเติบโต เห็นอานุภาพของตัวเอง เห็นศักยภาพของตัวเองว่ามันทรงพลังแค่ไหน คุณรู้ คุณเท่านั้นที่รู้ พวกเราทุกคนรู้ด้วยตัวของเราเอง ว่าเราทรงพลังแค่ไหน จงหยิบสิ่งที่ทรงพลังที่สุดของคุณมาใช้ในช่วงนี้ เพราะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะทำให้คุณมีความมั่นคง ที่สุด ถึงจุดหนึ่งแล้วที่คุณจะต้องมีความมั่นคง ในตามในในในเขาเรียกว่าตามที่คุณปรารถนาเนี่ย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแห่งการเติบโต เปลี่ยนใหม่การ transform ละ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบเก่าแล้วนะ คุณจะต้องยอมรับเลยนะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่สวยงามเสมอ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้คุณเติบโตขึ้น สวยงามขึ้น ดีขึ้น มั่นคงขึ้น หนึ่งหนึ่ง มงกุฎ คุณเห็นไหม หมายเลขจักรวาล หมายเลขการเริ่มต้น หมายเลขแห่งการเข้าสู่ภารกิจ หมายเลขที่คุณจะต้องรู้และเข้าใจแล้วว่าฉันจะทำสิ่งนี้แหละ มันคือความมั่นคงของฉัน คุณจะต้องไม่ คือจะพูดยังไงเดียไม่ไปซ้ายไปขวา หาจุดโฟกัสของตัวเองแล้วไปทางเนี้ย ฉันจะไปทางนี้แหละ เดินมุ่งหน้าสู่ทางเนี้ย ไม่ไม่ลังเลนะ ไม่ลังเล เพราะการลังเลมันทำให้คุณถ่ายเทพลังงานไปสู่สู่ส่วนที่มันไม่จำเป็นน่ะ แต่ถ้าคุณโฟกัสเนี่ยพลังงานคือแบบโหสุดๆเลย สิ่งที่ทรงพลังที่สุดของคุณจะโฟกัสไปที่สิ่งเดียวอ่ะ มันจะไม่มีพลังงานของคุณกระจัดกระจายอ่ะ คุณจะต้องรวบรวมพลังงานของคุณทั้งหมดมาที่โฟกัสเดียว แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น และคุณกำลังจะได้เป็นแบบที่คุณต้องการ เปลี่ยนความรู้ให้เป็นปัญญา สิ่งที่คุณรู้ สิ่งที่คุณเรียนรู้มา สิ่งที่คุณพิจารณาทุกอย่างเลยในการใช้ชีวิตทุกอย่างเลยนะ มันคือการเรียนรู้ และการเรียนรู้ทุกๆการเรียนรู้เนี่ย ถ้าเราเอา เอา เอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาเพื่อให้เกิดปัญญาเนี่ย คุณเชื่อได้เถอะว่าไม่มีอะไรมา มาทำอะไรคุณได้แล้วล่ะ เพราะคุณเก่งมากๆแล้ว คุณไม่ต้องไป เอ่อ อ่อนไหวต่อสถานการณ์ที่ ที่มนุษย์ทั่วๆไปอ่ะ เขาอ่อน อ่อนไหวกันอ่ะ มันจะไม่ใช่จุดนั้นของคุณอ่ะ คุณจะเข้าใจเพราะคุณได้ผ่านมาแล้ว คุณได้เรียนรู้มันแล้วนะ ว่ามันเป็นแบบนี้ เหตุมันเป็นแบบนี้ และฉันออกมาได้จากอย่างนี้ คือเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดเลยให้มันเป็นปัญญา บางคนฟังสิ่งต่างๆ ฟังธรรมะ อ่านหนังสือเนี่ย โอ้โห มันเก็ตมันใช่เลย แต่ยังไม่ได้เอาซึมเข้ามาเป็นปัญญา เอาซึมเข้ามาอยู่ในส่วนของของการกระทำของเรา ของการ action ของการใช้ชีวิต ดังนั้นทุกการเรียนรู้ของคุณ คุณเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ จงเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆ คุณอดทน คุณแข็งแกร่งมากๆ อดทนแข็งแกร่งแล้วก็คือมากกว่าที่คุณเห็นด้วยซ้ำอะ ที่แม่หมอบอกไม่มีอะไรมาทำร้ายทำลายคุณได้ <laughs> ใช่ไหม คุณแบบเสื้อเกราะของคุณน่ะ หนามากๆ เสื้อเกราะแบบหนามากๆ อะไรก็ โอ้โห ถ้าเป็นเรื่องกระจุกกระจิกอะ มันไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรคุณได้หรอก เราอย่าไปเสียเวลานะ อย่าไปเสียเวลาตรงนั้น เราแข็งแกร่งกว่าที่ ที่คนอื่นเห็นเยอะ คุณแข็งแกร่งกว่าที่คนอื่นเห็นเยอะ เพียงแค่ว่าคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง โอ้ นกยุง นกยุงลำแพน เปล่งประกายความสง่างามในตัวคุณซะ สิ่งที่ทรงพลังที่สุด คุณอยู่กับสังคมได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงจักระ ตรงนี้นะ จักระที่ห้า จักระ จักระที่ห้า จักระแห่งการสื่อสาร กำลังที่จะสื่อ คำพูดของคุณอะทรงพลัง การสื่อสารของคุณทรงพลัง ทรงพลังมากๆ เอ่อ แม่หมอจะบอกก่อนปิดคลิปว่าสิ่งที่ทรงอานุภาพที่สุดในตัวของคุณ หนึ่ง มันมาได้จากการเรียนรู้ เป็นกระบวนการการเรียนรู้จากชีวิตจริง เจอประสบการณ์ ลงสนามจริง เจอจริง เจ็บจริง มา แต่คุณก็เรียนรู้ว่าฉันจะไม่วนลูปในการเจ็บอีกแล้ว คุณเรียนรู้การใช้ชีวิตมา เสร็จปุ๊บ คุณเอามาการเรียนรู้นั้นมาเป็นปัญญา โดยว่า เออ โอเค จะทำยังไงให้มันดีขึ้น ทำยังไงให้ไม่ ไม่ไปวนแบบนั้นอีก แต่ฉันจะมุ่งเป้าหมายไปอีกสถานการณ์หนึ่ง จากความเสียใจฉันไม่ไปเส้นทางนั้นแหละ ความทุกข์ใจฉันไม่ไปเส้นทางนั้นแหละ แต่ฉันจะไปในเส้นทางแห่งความสุขใจ ฉันจะไปเส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนนะ แต่มันเป็นเส้นทางของความสุข ความต้องการของคุณ คุณก็จงเลือกโฟกัสไปที่เส้นทางนั้นด้วยปัญญาของคุณ ด้วยความรู้ที่คุณศึกษามา และคุณถ่ายทอด ถ่ายทอดปัญญาของคุณ ถ่ายทอดความรู้ของคุณ ให้กับบุคคลอื่น คำพูดของคุณจะทรงพลังมากๆ เพราะมันคือของจริง มันคือสิ่งที่คุณไม่ได้แค่อ่านตำรับตำรา แต่มันคือการที่คุณได้ลงสนามจริง การที่คุณได้เจอของจริงมาแล้ว มันจึงทรงพลัง มันจึงเป็นคำพูดที่ทรงพลัง และไม่ต้องกลัวว่าใครจะมา ดิสเครดิต หรือเขาเรียกว่ามาทำให้คุณตกต่ำ ไม่มี เพราะมันทรงพลังด้วยตัวเอง สิ่งนี้ทรงพลังของคุณอยู่แล้ว ทรง ทรงพลังในแบบของคุณ ไม่มีใครมาลดทอนพลังงานตรงนี้ได้ เพียงแค่เรื่องเดียวว่าอย่าปล่อยให้จิตใจของคุณน่ะลดพลังงานของตัวเอง ลดอานุภาพของตัวเอง นี่คือเรื่องสำคัญ นี่คือเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็แม่หมอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคลิปของแม่หมอจะทำให้พวกคุณได้มีกำลังใจในการดำเนินงาน ดำเนินชีวิตต่อบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ ไม่เหงา ไม่ต้องเหงา ไม่ คุณไม่มีใคร คุณมีแม่หมอ ให้รู้ไว้แบบนั้น เพราะว่าในทุกๆวันแม่หมอก็ไม่ค่อยได้เจอใครมากมายเท่ามีแค่คนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย แต่พวกคุณ แต่แม่หมอก็มีพวกคุณ นั่นคือสิ่งที่ทำให้แม่หมอได้ ได้มีความสุขในการใช้ชีวิต แม่หมอหวังว่าพวกคุณจะมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ เติบโตไปด้วยกันทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เติบโตไปด้วยกันกับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ